จักรวรรดิโรมันหนึ่งในอาณาจักรที่มีอำนาจมากที่สุดในยุคโบราณ ภายใต้การนำขององค์จักรพรรดิที่มีพระปรีชาสามารถ โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกสงคราม ในฐานะผู้นำทัพและทหารผู้กล้าในสมรภูมิปกป้องเขตแดนของจักรวรรดิและปราบปรามเหล่าอริศัตรูทั้งหลาย และเมื่อได้รับชัยชนะกลับมาก็มักจะมีการเฉลิมฉลองอย่างเอิกเกริก ได้รับการยกย่องทั้งในด้านชื่อเสียงและเกียรติยศเป็นรางวัล แต่สำหรับจักรพรรดิบางองค์นั้นการเดินทางเข้าสู่สนามรบกลับตามมาด้วยผลลัพธ์ที่เลวร้ายอย่างความตายและความสูญเสียอย่างไม่มีวันหวนกลับ ดังเช่น ห้าจักรพรรดิโรมันที่เสียชีวิตในสนามรบเหล่านี้ หนึ่ง จักรพรรดิ Maximinus Thrax แม้จะมีชาติกำเนิดที่คลุมเครือในเมืองเทรส แต่แม็กซิมินุสก็สามารถก้าวเข้ามาเป็นทหารในกองทัพโรมันด้วยเป็นมนุษย์ที่ร่างยักษ์ที่มีความแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ทำให้ได้รับการยอมรับในหมู่ผู้คนที่ต่อสู้เคียงข้างกันมา จนมีชื่อเสียงอย่างรวดเร็ว กล่าวกันว่าชัยชนะครั้งแรกที่สร้างชื่อเสียงให้กับแม็กซิมินุส คือในรัชสมัยของจักรพรรดิ Septimius Severus จนหลังจากนั้นแม็กซิมินุสก็รับใช้ราชวงศ์อย่างภักดีเรื่อยมา จนกระทั่งในปี สองร้อยสามสิบห้า ในรัชสมัยของจักรพรรดิองค์ถัดมาก็คือจักรพรรดิ Severus Alexander ระหว่างการเดินทัพได้เกิดความไม่สงบในหมู่ทหารเพิ่มมากขึ้น จากความไม่พอใจต่ออิทธิพลของจูเลียมาเมอา มารดาของจักรพรรดิ จนนำไปสู่การก่อกบฏที่นำโดยแม็กซิมินุส ส่งผลให้องค์จักรพรรดิและมารดาถูกสังหาร แม็กซิมินุสตั้งตนขึ้นเป็นจักรพรรดิพระองค์ใหม่ ในนามจักรพรรดิ Maximinus Thrax หรือจักรพรรดิแม็กซิมินุสที่หนึ่ง โดยเป็นจักรพรรดิโรมันองค์แรกที่ได้รับฉายาว่าจักรพรรดิจากค่ายทหารผู้ที่ไม่เคยมีโอกาสได้เข้ามานั่งบัลลังก์ในกรุงโรม ทั้งยังเป็นจักรพรรดิองค์แรกของช่วงเวลาที่เรียกว่ายุควิกฤตแห่งคริสตศตวรรษที่สาม ที่จักรวรรดิโรมันประสบวิกฤตจนเกือบล่มสลายจากปัญหารุมเร้าหลายด้าน ทั้งการรุกรานของศัตรู สงครามกลางเมือง โรคระบาด และความตกต่ำทางเศรษฐกิจ หลังจากขึ้นครองราชย์ความสัมพันธ์ของแม็กซิมินุสกับวุฒิสภาโรมันนั้นไม่ชัดเจน แต่ในสงครามที่เยอรมนีในช่วงต้นรัชสมัย มีการวางกับดักให้พระองค์ติดอยู่หลังแนวศัตรู แต่ก็ไม่สำเร็จ ต่อมาในช่วงต้นปี สองร้อยสามสิบแปด เกิดการจลาจลที่รุนแรงขึ้นในแอฟริกาเหนือ เจ้าของที่ดินที่ได้รับผลกระทบในเมืองไทดรัส ได้ก่อกบฏขึ้น และสังหารเจ้าหน้าที่ที่ทุจริต ก่อนจะประกาศให้ผู้ว่าราชการอาวุโสขึ้นเป็นจักรพรรดิกอร์ดิอานุสที่หนึ่งและต่อมาบุตรชายก็ขึ้นครองอำนาจเป็นจักรพรรดิกอร์ดิอานุสที่สอง ทั้งสองได้รับการสนับสนุนอย่างรวดเร็วจากวุฒิสภาโรมัน แต่การก่อจลาจลก็ถูกปราบปรามลงในที่สุด และจักรพรรดิกอร์ดิอานุสที่สองถูกสังหารในการต่อสู้ ด้วยความโศกเศร้าพระบิดาจึงแขวนคอตายตามไป เหตุการณ์ทรยศหักหลังของวุฒิสภาโรมันสร้างความโกรธเกรี้ยวแก่จักรพรรดิแม็กซิมินุสเป็นอย่างมาก เขาจึงรวบรวมกองกำลังเดินทัพไปยังกรุงโรม แต่ระหว่างทางไปเมืองหลวง กองทัพได้เผชิญกับการต่อต้านจากเมืองอากุเลยา แม็กซิมินุสตัดสินใจที่จะยึดครองเมืองนี้จึงเริ่มทำการปิดล้อม ฝ่ายชาวเมืองอากุเลยาไม่มีท่าทีจะยอมแพ้ แม้แต่ผู้หญิงและเด็กก็ช่วยป้องกันเมือง โดยกล่าวกันว่าหนึ่งในวิธีการที่ใช้ตอบโต้ คือการเทน้ำมันใส่กองทหาร แล้วจุดไฟเผาอย่างน่าสยดสยอง โดยเฉพาะเหล่าทหารที่ติดอยู่กับเครื่องจักรปิดล้อมที่สร้างจากไม้ ทำให้เกิดภาพที่น่าหดหู่อย่างยิ่ง เมื่อจักรพรรดิแม็กซิมินุสไม่สามารถพิชิตเมืองได้ ทหารก็เริ่มไม่พอใจมากขึ้นเรื่อยๆ จักรพรรดิก็เริ่มโมโหใส่เหล่าทหาร สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้นจนถึงจุดแตกหักในปี สองร้อยสามสิบแปด เมื่อทหารกลุ่มหนึ่งลักลอบเข้าไปในห้องของจักรพรรดิและสังหารพระองค์พร้อมกับรัชทายาทอย่างโหดเหี้ยม โดยส่วนของศีรษะถูกส่งกลับไปยังกรุงโรม สอง จักรพรรดิฟิลิปแห่งอาหรับกับจักรพรรดิเดซิอัส ระหว่างช่วงกลางศตวรรษที่สาม จักรวรรดิโรมันประสบวิกฤตการณ์หลายครั้ง หนึ่งในนั้นคือช่วงเวลาที่จักรพรรดิฟิลิปที่หนึ่งขึ้นครองราชย์ในปี สองร้อยสี่สิบสี่ พระองค์ทุ่มเงินมหาศาลไปกับการเฉลิมฉลองและทนุบำรุงเมือง Philippopolis บ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง นอกจากนี้ยังจ่ายเงินให้กับชาวซัสซาเนียนเพื่อหลบหนีจากพาเทีย ตลอดจนบริจาคเงินให้กับทหารเพื่อรักษาตำแหน่งของตนเองไว้ เมื่อใช้จ่ายออกไปมาก จักรพรรดิก็หาเงินกลับคืนคลังหลวงด้วยการเก็บภาษีเพิ่มเติม และยุติการจ่ายเงินให้กับการตั้งถิ่นฐานทางตอนเหนือของแม่น้ำดานูบ การตัดสินใจเช่นนี้สร้างความโกลาหลอย่างรวดเร็วในเขตแดนของจักรวรรดิ ประกอบกับการก่อกบฏของทหารในพาโนเนียและโมเอเชีย ได้กลายเป็นตัวเร่งให้ชนเผ่าที่อยู่นอกแม่น้ำดานูบเข้ามาสมทบในจักรวรรดิและทำลายล้างเมืองต่างๆ กระตุ้นให้เกิดการลุกฮืออื่นๆขึ้นทั่วจักรวรรดิ แม้เหตุการณ์จะไม่ได้หนักหนามากนัก แต่จักรพรรดิฟิลิปก็รู้สึกหนักใจจนพยายามที่จะสละราชบัลลังก์ แต่วุฒิสภาก็ยังคงสนับสนุนพระองค์อย่างเต็มที่ ในเวลานั้นมีชายที่ชื่อว่าเดซิอัสที่ได้รับความดีความชอบจากการปราบปรามความไม่สงบของกบฏในพื้นที่ จนได้รับรางวัลด้วยการแต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครองเมืองโมเอเชีย แต่กลายเป็นว่าความสามารถอันโดดเด่นของเดซิอัสได้ทำให้เหล่าทหารยกย่องเขาขึ้นเป็นจักรพรรดิในปี สองร้อยสี่สิบเก้า แม้จะมีความพยายามเจรจาระหว่างกัน แต่สุดท้ายก็จบลงที่การสู้รบในสมรภูมิใกล้กับเมืองเวโรนา โดยกองกำลังของจักรพรรดิฟิลิปมีจำนวนมากกว่าจักรพรรดิเดซิอัสมาก แต่ความมั่นใจและวินัยกลับน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด ส่งผลให้ฟิลิปถูกสังหารระหว่างการต่อสู้ เดซิอัสจึงเป็นจักรพรรดิแต่เพียงผู้เดียว แม้จะได้ขึ้นมาปกครองจักรวรรดิแต่การครองราชย์ของเดซิอัสก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากไปกว่ารัชกาลก่อนนัก เพราะจักรวรรดิมีปัญหามากมายถาโถมเข้ามา ทั้งการถูกล้อมจากชาวกอต ความตึงเครียดทางศาสนา และเหตุการณ์โรคระบาดแห่งไซเปรียน ซึ่งเป็นเหตุการณ์โรคระบาดครั้งใหญ่ที่ทำให้เกิดการขาดแคลนกำลังคนในการผลิตอาหาร และการเข้าเป็นทหารในกองทัพโรมัน ส่งผลให้จักรวรรดิอ่อนแอลงอย่างมาก การครองราชย์ของจักรพรรดิเดซิอัสนั้นสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงสองปี เมื่อพระองค์ถูกสังหารในสนามรบที่ยุทธการที่อาบิทัส พร้อมกับบุตรชายคนโต ส่งผลให้เดซิอัสถูกจดจำในฐานะจักรพรรดิโรมันพระองค์แรกที่พ่ายแพ้ในการต่อสู้กับศัตรูจากต่างแดน สาม จักรพรรดิแม็กแซนติอุส จักรพรรดิไดโอคลีเชียน ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ยุติวิกฤตการณ์ในศตวรรษที่สาม และได้ปกครองโรมันเป็นสมัยที่สองในปี สามร้อยห้า พระองค์ได้สร้างเสถียรภาพในจักรวรรดิโรมันด้วยการก่อตั้งจตุราธิปไตย หรือสมัยสี่จักรพรรดิ โดยแบ่งดินแดนออกเป็นสี่ส่วน ภายใต้การปกครองของผู้นำสี่คน นั่นคือผู้นำในฐานะออกัสตัสสองคน กับผู้นำในฐานะซีซ่าอีกสองคน จักรพรรดิไดโอคลีเชียนดำรงตำแหน่งออกัสตัสแห่งตะวันออกร่วมกับจักรพรรดิแม็กซิเมียน ออกัสตัสแห่งตะวันตก ส่วนตำแหน่งซีซ่าคือจักรพรรดิกาเลริอุส กับจักรพรรดิคอนสแตนติอุส ตามหลักการที่กำหนดไว้หลังจากออกัสตัสทั้งสองเกษียณไป ผู้ที่เป็นซีซ่าจะขึ้นมาเป็นออกัสตัสแทน และแต่งตั้งซีซ่าคนใหม่ขึ้นมาสองคนแทนที่กัน แต่ในความเป็นจริงทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ตั้งใจ เพราะมีการแข่งขันแย่งชิงกันในหมู่ผู้สืบทอดของจักรพรรดิไดโอคลีเชียน แม้จะมีการแบ่งแยกอำนาจกันชัดเจนแล้วก็ตาม ในปี สามร้อยสิบเอ็ด ระบบจตุราธิปไตยก็ตกอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างหนัก ด้วยเหตุที่จักรพรรดิแม็กแซนติอุส กับจักรพรรดิคอนสแตนตินที่ต่างก็ดำรงตำแหน่งซีซ่า พากันแย่งชิงอำนาจเพื่อควบคุมจักรวรรดิตะวันตกจนประกาศสงครามกัน แทนที่จักรพรรดิแม็กแซนติอุสจะตั้งรับกองทัพของจักรพรรดิคอนสแตนตินในกรุงโรมที่มีกำแพงอันแข็งแกร่งและยากต่อการปิดล้อม พระองค์กลับเลือกที่จะกรีธาทัพไปเผชิญหน้ากับศัตรูที่คนละฝั่งของสะพานมินเวียนทางตอนเหนือของเมือง ซึ่งรู้จักกันในชื่อยุทธการสะพานมิลเวียน ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสงครามสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก แม็กแซนติอุสพ่ายแพ้และเสียชีวิตในระหว่างการต่อสู้ในศึกครั้งนั้นในปี สามร้อยสิบสอง แม้รายละเอียดจะไม่แน่ชัดแต่คาดกันว่าพระองค์อาจตกลงไปในแม่น้ำและจมน้ำตาย แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใด ชัยชนะของจักรพรรดิคอนสแตนตินที่สะพานมิลเวียน ก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงโรมันเข้าสู่อาณาจักรคริสเตียนในเวลาต่อมา สี่ จักรพรรดิวาเลนส์ ช่วงปลายศตวรรษที่สี่ ในรัชสมัยที่จักรพรรดิวาเลนส์ปกครองจักรวรรดิโรมันตะวันออกในกรุงคอนสแตนติโนเปิล มีศึกสงครามเกิดขึ้นหลายด้าน ทั้งการต่อต้านการรุกรานจากชาวกอตทางเหนือและเปอร์เซียทางตะวันออก ในเวลานั้นชาวกอตพลัดถิ่นจากบ้านเกิดเพราะถูกชาวฮันส์รุกราน ได้ขออนุญาตชาวโรมันข้ามแม่น้ำดานูบเข้าไปตั้งถิ่นฐานในจักรวรรดิโรมัน ซึ่งจักรพรรดิวาเลนส์ทรงเห็นชอบ เนื่องจากหวังให้ชาวกอตที่ย้ายเข้ามาใหม่เข้ามาเป็นทหารของกองทัพโรมัน แต่ความสัมพันธ์อันราบรื่นก็คงอยู่ได้ไม่นานนัก เมื่อชาวกอตเริ่มก่อกบฏ สถานการณ์เลวร้ายลงอย่างรวดเร็วจนจักรวรรดิโรมันตะวันออกต้องขอความช่วยเหลือไปยังจักรพรรดิกราเซียนให้ส่งกองทัพมาช่วย เพื่อให้แน่ใจว่าชาวกอตจะถูกควบคุมให้อยู่ในที่ที่เหมาะสม และไม่แพร่กระจายไปยังส่วนอื่นของจักรวรรดิ ปลายเดือนพฤษภาคมปี สามร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นช่วงเวลาที่จักรพรรดิวาเลนส์เพิ่งจะเสร็จการยกทัพไปต่อต้านเปอร์เซีย แล้วเดินทางกลับยังจักรวรรดิ แต่แทนที่จะรอการสนับสนุนจากกองทัพฝั่งตะวันตกของจักรพรรดิกราเซียน จักรพรรดิวาเลนส์กลับยกทัพไปเผชิญหน้ากับชาวกอตใกล้เมืองเฮเดรียโนโพลิสในเทรส หรือที่เรียกว่ายุทธการที่เอเดรียโนเปิล และในวันที่ เก้า สิงหาคมปี สามร้อยเจ็ดสิบแปด ก็มีการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ของจักรวรรดิโรมันในระดับที่ไม่เคยพบเห็นมานานหลายศตวรรษ สงครามครั้งนั้นได้ฆ่าชีวิตทหารไปเกือบสองในสามของกองทัพโรมันตะวันออก รวมทั้งจักรพรรดิด้วย ซึ่งพระศพไม่เคยถูกพบอีกเลย นักประวัติศาสตร์ตั้งข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับชะตากรรมของจักรพรรดิวาเลนส์ไว้ว่าพระองค์อาจจะถูกลูกธนูยิงเสียชีวิต หรืออีกกรณีคืออาจจะยังไม่ตายทันที แต่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ทหารโรมันจึงพาไปหลบที่กระท่อมเล็กๆเพื่อรักษาตัว แต่ไม่นานกระท่อมก็ถูกเผาโดยชาวกอต โดยไม่รู้ว่ามีใครหลบซ่อนอยู่ข้างใน จักรพรรดิวาเลนส์นับเป็นจักรพรรดิโรมันองค์สุดท้ายที่พ่ายแพ้ในการสู้รบ และนับเป็นจุดเริ่มต้นของการเสื่อมถอยของจักรวรรดิโรมันและกรุงโรม ก่อนที่จะหลอมรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิไบเซนไทน์ที่เข้ามาแทนที่ในฐานะเมืองหลักและศูนย์กลางอำนาจในเวลาต่อมา